ร้านสเต็ก700 ไร่
700 ไร่อ่า
จะกินยังไงให้ถึงเนี่ย700ไร่ ร้านสเต็กนะคะ พอดีร้านก็เปิดเพลงก็เลยบอกว่าให้เขาหลีเพลงแป๊บหนึ่งแล้วก็จะรีบถ่าย
อืม
แต่ว่าเราถ่ายบรรยากาศให้ดูไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินให้ดูเลยจะรีบกิน เพราะว่าลูกค้าเขาก็เยอะอยู่เกรงใจ เพราะฉะนั้นก็รีบแกะเลยนะคะ
อืม
ภาชนะ basic นะคะห้อยมาอย่างดี
อืม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เขาเช็ดมาแล้วแหละแต่แบบว่า อยากเช็ดอีกทีนึง
อืม
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรีบกินแล้วรีบไป สเต็ก700ไร่ตั้งอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ
ตลาดใหม่
ตรงตลาดเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย
อ่า อ่า
เขามี Facebook เขาก็คือสเต็ก700ไร่สัตหีบนะคะ เข้าไปดู
อืม
ร้านเขาก็ขายสเต็ก
ประมาณนี้
ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นสเต็ก size medium นะคะ ไซส์กลาง
อืมอืม
ราคา 289 บาท ก็จะมี pork chop มีหมูแล้วก็มีไก่
อืม
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็เมนูไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสลัด 700 ไร่
อืม
แล้วเราสั่งน้ำมาเพราะว่าสีมันสวยก็คือน้ำมะม่วงสับปะรด
อืม
กินน้ำก่อนแล้วกัน ที่นี่เขาเสิร์ฟดีมากเลยเขามีคุมให้เราแล้วเรียบร้อย
อืม
อร่อย ที่นี่รับสวัสดิการรัฐด้วยนะคะ
อืม
สามารถใช้คนละครึ่งได้ กินเลยค่ะ อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะ
อืม
อันนี้เป็น pork chop ร้านสเต็กที่นี่ มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
<laughs>
แล้วก็มีเด็กวิ่งด้วย
เอากลับบ้านเลย
เดี๋ยววิ่งผ่านป้าหลาย ๆ ครั้ง เดี๋ยวป้าจะเอากลับบ้านด้วย
อืม
นี่ อันนี้เป็น pork chop นะคะ
อืม
นุ่มมากเลยอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ pork chop อันนี้นม สเต็กอะต้องกินร้อนๆนะคะ แต่นี่เขาก็มีบริการเดลิเวอรี่ด้วย นุ่ม น้ำราดดีมาก คือดีเลยอะน้ำราดเข้มข้น แล้วตัว pork chop ก็นิ่ม
อืม
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวหมู
ตัวนี้เป็นหมูสะเต๊ะนะ
ตอนนี้เป็นหมู สเต็ก ไม่ใช่หมูสเต็ก
หมูสะเต๊ะ
หมูมีความ ฉ่ำมาก
อืม เยี่ยม
289 บาทสั่งมากินเถอะ แต่ถ้าเกิดคุณ มากันหลายคน 6-7 คนแนะนำให้สั่ง สเต็ก signature ของเขาเป็นสเต็ก700ไร่ คือจะมีทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์วางอยู่ในถาดแต่เรา
ไก่
มากันแค่2 คน
อืม
กินแค่นี้
อืม
ไก่นี่ มาแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม ก็จัดมาน่ากินเนาะ
ถ้าไม่เกรงใจก็ ถ้าไม่เกรงใจ
อืม
ก็จะใช้แบบนี้เลย
เออกินเลยอย่างเงี้ยโอเค บึบ
ไก่ก็อร่อยไก่ข้างหน้า ทีนี้มือเปื้อนแล้วทำไงอ่ะ
ไปชู่ไง
เสร็จแล้วก็ต่อด้วย สลัด สลัดเขาก็จะมี อะโวคาโด
อืม
เอ้ยไม่ใช่ดิ กีวี
กีวี
สตรอเบอรี่
แอปเปิล สตรอเบอรี่
องุ่น แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวแล้วก็
แอปเปิล
แก้วมังกร
อืม
เราไม่สามารถ กินได้หมดนะคะ
อืม
จะลองชิมเป็นออเดิร์ฟ
อืม โอเคละ
อร่อย กีวี
อืม ห้า
สลัดเนี่ยผัวชอบก็เลยสั่งมาให้ผัวกิน
ห้าทีละ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มอยู่ที่ร้านสเต็ก700ไร่สัตหีบนะคะ
อืม
ถ้าเกิดใครแวะก็ช่วงนี้เขาก็อาจจะทำถนนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาวันธรรมดาร้านก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าเข้าไปดูใน Facebook ของเขาได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มค่ะ
อืด